พลอยกองนี้ ทำรูปทรง มาคีเม็ดรวงข้าวให้ดูครับ เป็นพลอยมาคีเม็ดใหญ่เม็ดรวงข้าวเม็ดใหญ่ครับเป็นพลอยบุษราคำบ่อบางกะจะ จังหวัดจันทบุรีบ่อเก่าพลอยเก่าเนื้อแท้เนื้อดีเนื้อสวยเนื้อ 100% นะครับ สนใจก็โทร087-1505601 เป็นพลอยเก่าเปิดกุ ของแท้ เปิดตู้เซฟออกมา เป็น ของที่ หายาก นับวันจะหายาก ถ้าเป็นของใหม่ก็ราคาสูง ตอนนี้ ถ้าท่าน ไม่สนใจวันหน้าก็จะหา ยากเหมือนพลอยแดง ไทย สีแดงเลือดนก ก็มีราคากะรัตละเป็นแสน ครับเม็ดละ 2-3 กะรัตก็เม็ดละหลายแสน ก็ไม่แพ้เพชรนะครับเป็นพลอยแต่ราคาเทียบเพชรแล้วตอนนี้เรียกว่าพลอยแดงสีเลือดนกเนื้อ เพชรนะครับเนื้อใสก็เรียกเนื้อเพชรอย่างเงี้ยมีพลอยบูดบางกะจะก็เนื้อเพชรเนื้อใสครับ สนใจก็โทร087-1505601 เราขายทั้งปลีกและส่งนะครับ ขายปลีกและส่งรับตามออเดอร์นะครับรับสั่งทำตามออเดอร์ ตามไซส์ สั่งใส่มากถ้าท่านสั่งเยอะก็ต้อง บอกล่วงหน้า ให้เวลากับเราที่จะผลิตพลอย ให้ท่านเราสามารถผลิตได้ตามที่ท่านต้องการ ทั้ง ไซส์ขนาดและปริมาณนะครับเรามีพอสมควรที่จะรับสั่งเป็นล็อตใหญ่ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องเอาแน่นอน มีความ มั่นใจ ที่จะเอาแน่นอนเราก็ทำให้ได้นะครับเรื่องพลอยก็ยังมีรู้ทาง ว่าบ้านเมืองจะเป็นยังไงเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ยังมีคนที่มีฐานะที่ยังต้องการพลอยไว้ประดับไว้ เก็บไว้ ดูไว้ชมไว้ใช้แล้วแต่ท่าน ครับหรือทำเป็นการค้าก็ได้ครับสนใจก็คุยกันได้นะครับ